มีใครหลายคนนะที่ผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความต้องการอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ แล้วคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันไม่สมหวังอ่ะ มันแตกสลายนะคะ แล้วคุณก็มีสภาวะทุกข์ในใจนะคะ อาจจะเป็นสามีไปมีมือบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ หรือว่าแฟนคุณไปมีมือที่3อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมีความต้องการให้เขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงแล้วก็อยากจะไปตามให้เขากลับมานะคะ ไปขอร้องเขาไปอ้อนวอนเขาให้เขาเนี่ยกลับมาอยู่ที่เดิมได้ไหม ถึงขนาดบอกว่ายอมนะ ยอมที่อยากจะให้เขาเนี่ยแบ่งเวลาให้กับฉัน แบ่งเวลาให้กับฉัน ก็ได้นะ อาจจะแบบคือยอมให้เขาแบบยังไงก็คือยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ หลายๆคนนะ ถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้เขาไปเถอะค่ะ ไม่ต้องไปตามเขากลับมา การที่เราตามเขากลับมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาเองเนี่ยไม่ได้มีเราเพียงคนเดียว ความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มันต้องไม่มีใคร คนอื่นนอกจากเรานะคะ การที่เขาจะเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายคุณภาพ ความรักคุณภาพเนี่ย เขาจะต้องไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อย เขาจะต้องไม่มีคนอื่น เขาต้องมีเราคนเดียว เราก็คือคนที่เขาต้องดูแล คอยดูแล คอย support คอยช่วยเหลือ คอยเป็นที่พักพิงให้กับเรา ต่างหาก หลายคนคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะเจอผู้ชายแบบนี้ได้ไง คุณเลยเจอผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติคุณ ผู้ชายที่ยอมไปนอกใจคุณ และคุณเองคุณก็ปล่อยให้เขานอกใจ การที่เราจะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ในกรณีที่เขาไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย หรือว่าเป็นมีมือที่3แล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ การที่จะให้เขากลับมาดูแลเรานะคะ รักเราเหมือนเดิม มันเป็นไปได้ยากมาก หรือบางคนอาจจะยอมที่จะแบบไปทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขากลับมาอยู่ตรงนี้ แต่ครูเชื่อว่าถ้าเกิดคุณไปเรียนพัฒนาตัวเองขนาดนั้นนะคะ ครูเชื่อว่าพลังงานของคุณน่ะไปดึงดูดคนอื่นที่ดีกว่าผู้ชายคนที่ทิ้งคุณไปแน่นอน แล้วก็ชัวร์มากๆนะคะ ครูก็คือแบบยินดีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า เจอเหตุการณ์อย่างนี้ในชีวิต แล้วก็แบบ ยอมเด้งขึ้นมานะคะ ตื่นรู้ตื่นตัวขึ้นมา แล้วก็บอกว่าฉันต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นนะเห็นคุณค่าในตัวฉันให้ได้ แต่วันหนึ่งที่คุณแบบ ทุกอย่างแบบพัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้ว เห็นคนที่แบบว่าเป็นความรักคุณภาพได้มากกว่าผู้ชายคนที่เดินจากคุณไปเยอะแยะหลายเท่าต่อหลายเท่า นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ยังเจอเหตุการณ์สิ่งแบบนี้อยู่นะคะครูอยากจะบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปง้อเขาไปตามเขาเพื่อให้เขากลับมาอยู่กับคุณเหมือนเดิม และอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะตัวคุณเป็นคนกำหนดด้วยนะมันไม่ใช่แค่เขาอย่างเดียวถ้าเกิดคุณไม่โอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบ นะคะเขาก็แบบไปปล่อยให้เขาไปมีความสุขที่คุณชอบเลยแปลว่าเขาอะไม่ได้รักเราแล้วเท่านั้นเองนะคะ เราเองเราก็ไม่เป็นไรฉันรักตัวเอง นะคะอย่าไปด้อยค่าตัวเองนะคะ การที่เราเนี่ยนะคะอกหักนะคะมีความทุกข์นะบางคนจมอยู่กับความทุกข์เนาะ แต่อยากจะบอกว่าเวลาที่คุณอยู่กับความทุกข์ คุณอย่าปล่อยให้ความรู้สึกของคุณไหลไปกับความทุกข์ที่คุณเป็น เวลาที่คุณทุกข์ให้คุณรู้ว่าตัวเองเริ่มทุกข์แล้วนะ ฉันเริ่มทุกข์แล้วตอนนี้มันจะต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาเตือนให้ฉันรู้ว่า ผู้ชายคนนี้เอาเดินออกไปจากชีวิตฉัน มันมีสัญญาณเตือนที่ว่าฉันอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ฉันอาจจะเจอใครที่ดีกว่านี้อีกหลายต่อหลายเท่า สิ่งที่ครูบอกเลยค่ะว่าคุณอย่าไปด้อยค่าตัวเองว่าคุณเป็นคนไม่สวยคนอ้วนคน ผิวคล้ำผิวดำผมหยิกนะคะคุณอย่าไปรู้สึกกับตัวเองอย่าไปด้อยค่ากับตัวเองแบบนั้นให้คุณถามตัวเองในทุกๆเช้านะคะว่า สิ่งไหนบ้างที่ฉันจะพัฒนาได้เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะอย่าไปยอม ท้อแท้นะคะกับสิ่งที่ตัวเองแบบได้เจอ เราจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่ จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเนี่ย สร้างตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการ นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ครูอยากจะบอกกับผู้หญิงหลายๆคนนะคะว่าเวลาที่เราอยู่คนเดียว กับความมืดมนนะคะความทุกข์ตรงนี้ค่ะมันเป็นทุกข์ทุกข์มากๆนะคะคุณอาจจะร้องไห้คุณร้องไห้ไปเลยค่ะวันหนึ่งคืนหนึ่งนะคะ แต่ให้คุณกลับมานั่งอยู่กับตัวเองแล้วให้คุณคิดให้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณเตือนอะไรฉันหรือเปล่าที่ให้ฉันสามารถที่จะเจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ฉันจะต้องเจอคนที่เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าคนที่เดินจากฉันไป ให้ลองคิดแบบนี้ นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะให้เวลาที่เราอยู่กับความเงียบคนเดียวเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของหัวใจตัวเอง คุณจะได้ฟังเสียงของตัวเองได้ชัดขึ้นมากว่าคุณจริงๆแล้วเนี่ย ดีเหมือนกันนะ ความรู้สึกของฉัน ฉันได้ยินเสียงความรู้สึกของฉัน เวลาที่เราอยู่เงียบๆแล้ว เวลาฉันคิดความคิดของฉันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกรอบเหมือนเดิมแล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่เดินจากฉันไป ฉันจะต้องเอาเขากลับมา ฉันคิดว่าฉันจะพัฒนาตัวเอง ให้คู่ควรกับคนใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เรานั่งอยู่คนเดียว ความเงียบมันจะช่วยให้คุณนะคะ ได้ยินเสียงของตัวเองมากขึ้น แล้วคุณเนี่ยจะเห็นคน เวลาที่คุณอยู่นิ่งๆไม่แบบไป แบบไม่ไปทำให้โลกภายนอกแตกตื่นนะคะ หมายถึงว่าคุณเวลาคุณเงียบแล้วคุณโฟกัสตัวเองอะ คุณมองเห็นตัวเองแล้ว คุณมองเห็นตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะสามารถมองเห็นคนอื่นได้มาก ที่คุณมองออกไปข้างนอกนะคะ คุณจะเห็นได้ว่าบางสิ่งบางอย่าง คุณมีความรู้สึกว่า ฉันผ่านจุดจุดนี้มาได้ยังไง ฉันทำอะไรไปแบบนี้ คือแบบว่าอาจจะเห็นจุดบกพร่องของตัวเอง เวลาที่ทำอะไรที่ไม่ดีผ่านมา แล้วคุณจะรู้สึกว่าสิ่งนี้คุณจะไม่ทำมันอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปโวยวายนะคะ เรื่องของการไปดึงไปกระชากเขากลับมา ขอร้องเหอะมาหาฉันมาอยู่กับฉัน คุณจะมองเห็นได้มากขึ้นว่าเราทำอะไรลงไป มันไม่ได้คู่ควรกับผู้หญิงอย่างฉันเลยนะคะ เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนน่ะได้ลองฟังเสียงตัวเอง แล้วลองนั่งเงียบๆนะคะ แล้วคุณจะได้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น หรือสิ่งใหม่ที่คุณต้องการน่ะ มันจะผุดขึ้นมาให้คุณเห็นว่า อ๋อ นี่ฉันทำอะไรลงไปนะคะ บางทีเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าฉันทำอะไรลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่กับตัวเองใช้บางทีเนี่ยอยากจะบอกว่าความกังวลความมืดมนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าคุณอาจจะได้เจอสิ่งที่ดีๆกว่านะคะ แล้วก็ลองใช้ความเงียบของตัวเองเนี่ยนะคะ คอยสังเกตดูนะคะ ให้เราจะได้ฟังเสียงของตัวเองมากขึ้นนะคะ เสียงของหัวใจตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วเราจะได้รู้ว่าเราอ่ะอยากจะพัฒนาตัวเราตรงไหนบ้าง เพื่อที่ให้คู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ยังไงคลิปนี้ครูคงขอลาไปก่อนนะคะ